ผมอยู่ที่สวนใจใหญ่นะครับ อยู่ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้ที่นี่คือสวนทุเรียนนะครับ ที่ขึ้นชื่อลือชาของจังหวัดอุตรดิตถ์อีกที่หนึ่งนะครับ ที่อำเภอลับแล เดี๋ยวเราไปดูกันว่าว่าวันนี้ทุเรียน ที่นี่ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วมีเกรดอะไรบ้างไปชมกันครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของหลงลับแล มีนะฮะมีเกรด A แบบสุก มีเกรด B แล้วก็ หลงลับแล เกรด C นะครับ เราไปที่หลงลับแลเกรด A ก่อน อันนี้กิโลละ สองร้อยห้าสิบ บาท วันนี้นะต้องบอกวันนี้นะ แล้วก็หลงลับแลไซส์ B กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนจิ๋วๆลูกเล็ก ๆ อย่างนี้เลยนะก็บอกสุกทานได้เลยนะ จิ๋วเป็ดเป็นหลงลับแลไซส์ C กิโลละหนึ่งร้อยบาทครับ สอบถามมาแล้วว่า รสชาติเหมือนกันหมดต่างกันที่ขนาดและไซส์ เอาละ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ สวนใจใหญ่ ร้านประนอมอุตรดิตถ์นะครับ เลขที่ เจ็ดสิบเก้าทับสองหมู่หนึ่งตำบล แม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ห้าสามหนึ่งสามศูนย์ เขามีบริการส่งด้วยนะ จะบอกให้ทุกคน เออ นี่ ทุเรียนจากสวนที่นี่เลยนะครับ มีบริการส่งด้วย นี่ครับ นี่คือเตรียมพร้อมที่จะออกไปสู่ทั่วประเทศไทยนะครับ เป็นทุเรียนตรงนี้ อันนี้เราเราสั่งทางออนไลน์ได้ไหมครับ
ได้ครับครับ
เราเราสามารถ add ได้ที่ไหนครับ
จากทางเพจก็ได้ครับ หรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ
เพจชื่อ
สวนใจใหญ่ครับพี่ครับ
สวนใจใหญ่นะ
ครับ
รับรองว่าเกรด A แล้วก็มาตรฐานเดียวกันหมด เอาละมีค่าส่งนะทุกคนแล้วก็ทักเพจเข้าไปกันแล้วกัน แต่ บางคนบอกว่าเพื่อความชัวร์มาที่สวนเลยก็ได้นะครับ เขาให้ชมสวนฟรีด้วยด้านใน อ่า จัดส่งทุเรียนไปต่างจังหวัดนะครับ ฝากส่งในวิธีการฝากส่งของทางร้านยังมีแพ็คเป็นกล่องเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะทุเรียนจริงๆแล้วเยอะกว่านี้ถูกไหม
ก็จะมีที่ยัง บ่มสุกไว้ด้านในด้านในโรงอีก
ข้างในลงอีกใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นทุเรียนล็อตแรกป่ะ
อ่านี่ล็อตที่ประมาณที่สองครับ
ล็อตที่สองนะครับอ่ะมานะครับ ราคาก็ตามนี้ที่แจ้งไว้วันนี้ก็แล้วกันนะครับ มีเกรด A B C เราจะกินวันไหนก็แจ้งมาในเพจนะครับ นู่นตรงนู้นเลยครับ ลง ถัดเข้าไปเป็นสวนครับ ถัดเข้าไปก็ไปชมสวนนะฮะเดี๋ยวไปดูลงกัน นี่ครับที่เขาเก็บไว้นะฮะเป็นลง ตรงเมื่อกี้เป็นจุดขายนะฮะ นี่ หลงลับแล สวนใจใหญ่ ผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ได้รับการแนะนำมาที่สวนนี้โดยตรงแล้วก็